ทักทายกับเจ้าถิ่น เนี่ยเป็นการทักทายเจ้าถิ่น อ่ะทักทายเจ้าถิ่นทักทายเจ้าถิ่น อ่ะ
ไม่ให้งอน
ขอ ดูซิว่านางจะให้ไหม
นางทำไม่เป็น
นางทักทายนะ แต่นางจับมือไม่เป็น มาที่ที่สองแล้ว เจอเจ้าถิ่นเนี่ยคุยกับเจ้าถิ่นอยู่ เจ้าถิ่นทักทายถามถ่ายทุกทุกดิบอยู่
เอ้ย
ดูสิเล็กจะเอาแว่นให้ใส่อ่ะ ดูสินางตามไปด้วยอ่ะ ทำงานมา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 เร็วมาเร็วทำงาน ไม่เข้ามันรู้เข้าไม่ได้ เข้าตู ถ้วยฟูกับเข้าตู
คุณยายเดี๋ยวก็โทรกลับนะ ค่ะ ค่ะ ปิดครับผม คุณย่าคะเชิญ
โอเคค่ะ